งานนี้มาเคลมกันต่ออีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวนะคะของเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของกัมพูชาค่ะก็มีการมาเคลมแต่งตัวแบบชาวสยามอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้เองนะคะทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะพร้อมกับรูปภาพละครพีเรียดของเขมรนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้ก็มีชื่อว่ากระยาเสน่ห์นะคะซึ่งคำว่ากระยาเนี่ยก็น่าจะมาจากคำว่ากระยาหารหรืออาหารนั่นเองค่ะคุณผู้ชมกระยาเสน่ห์ก็คือเสน่ห์ปลายจวักของไทยนั่นเองซึ่งในโปสเตอร์นะคะคุณผู้ชมคะในตัวละครหลักเนี่ยก็ยังมีการถือหนังสือที่คงเป็นสูตรอาหารนะคะซึ่งก็น่าจะมีการก๊อปมาจากละครพีเรียดของไทยที่ชื่อว่าปลายจวักของทางช่อง Thai PBS นั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งไม่ว่าเป็นทั้งบทแล้วก็ทั้งการแต่งกายของตัวนักแสดงเองนะคะก็เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยคล้ายกันเอามากๆค่ะคุณผู้ชมคะและนอกจากนี้เองนะคะทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยค่ะคุณผู้ชมก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยนะคะว่าเขมรทำละครแต่งตัวแบบชาวสยามอีกแล้วตามบันทึกชายหญิงละแวกไม่แต่งตัวแบบนี้นะและงานนี้เองนะคะทางด้านเพจดังอย่างขยี้นางงามค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะพร้อมกับแปะโปสเตอร์ละครเรื่องปลายจวักของไทยเอาไว้อีกด้วยแหละค่ะคุณผู้ชมแหมเหมือนไม่เหมือนงานนี้เนี่ยก็ดูกันเอาเองเถอะค่ะซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันอีกแล้วค่ะบ้างก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะว่าแทนที่จะไปด่าหรือว่าเขมรก๊อปเราเราไปร่วมยัดเยียดว่ามันเผยแผ่วัฒนธรรมไทยน่าจะง่ายกว่าทัศนคติมันคือตัวเองเป็นต้นตำรับพออีกฝ่ายมาบอกช่วยเผยแผ่เดี๋ยวมันก็ดิ้นตุยกันเองต่างประเทศจะเห็นตรงกับเราใครๆก็รู้ว่าชุดไทยวัฒนธรรมไทยบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าจะสวมรอยเป็นสยามและผลักไทยว่ามาจากตอนใต้ของจีนหน้าตาดีกว่านี้ไม่มีหรอก็ปกติของพวกมันแหละเปิดรูปมานึกว่าละครไทยครับและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตนะคะหลังจากที่ได้เห็นโปสเตอร์ละครพีเรียดของทางด้านกัมพูชานั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่เหมือนละครไทยเรื่องปลายจวักทางช่อง Thai PBS เอามากๆเลยละค่ะคุณผู้ชมซึ่งละครปลายจวักของไทยเองนะคะก็เป็นละครที่นำเสนอวัฒนธรรมอาหารไทยค่ะที่มีอัตลักษณ์อันวิจิตรนะคะซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตแล้วก็บริบทของคนในสังคมไทยในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าละครเรื่องนี้นะคะมีเสน่ห์ตรงที่ทำอาหารไทยที่ถูกเผยแพร่ออกมานะคะผ่านทางตัวละครออกมาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมแหมงานนี้ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเหมือนแม้กระทั่งเขาโครงเรื่องกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะทางด้านของเขมรเองเนี่ยจะมีอะไรออกมาให้เหมือนกับประเทศไทยอีกไหมงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ